ช่วงตรวจดวงดูฮวงจุ้ย สนับสนุนโดย วาโก้ เอเซนส์ แอโร่ ลาคอส BSC L
ครับท่านผู้ชมช่วงที่ 2 กับท่านอาจารย์กิตพัชนันท์นะครับ ตอนนี้เราจะมาตอบคำถามท่านผู้ชมที่ได้ฝากให้ท่านอาจารย์กิตได้ตรวจดวงนะครับ ดูโชคชะตาราศีนะฮะ อาจารย์ครับผม
ครับ
เริ่มกันเลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีสายสดด้วยเราจะเปิดสายสดด้วยนะครับ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ตามที่ปรากฏอยู่บนจอนะฮะ 022952398 แต่ตอนนี้ขอทำการบ้านก่อน คุณสิทธิชัยฝากคำถามไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะฮะว่าเกิดวันที่ 3 มกราคมปีพุทธศักราช 2498 ตอน 8 นาฬิกาครับ ดวงคุณสิทธิชัยเป็นยังไงอาจารย์
ครับคุณสิทธิชัยนะฮะเกิดปีมะเมีย เดือนชวดวันชวดนะฮะยามะโรง ดิถีเป็นธาตุไม้นะเป็นไม้แข็งแรงมากต้องการธาตุไฟมาถ่ายเทแล้วก็ให้เกิดปัญญาความคิดนะฮะในดวงมีไฟ2ตัวนะฮะส่งให้เป็นคนหัวดีเรียนรู้ไวทำให้มีชื่อเสียงเด่นดังนะฮะเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนะฮะในดวงยังมีดินอีกหนึ่งตัวนะมาเป็นลาภส่งให้ฐานะการเงินดีนะฮะแต่มักจะมีอันต้องจ่ายออกไปหรือมีคนมาแชร์นะฮะ ดวงเป็นคนกล้าได้กล้าเสียดวงแข็งแกร่งดีนะบางครั้งก็จะสุดโต่งเพราะว่าไม่ยอมใครยึดตัวตนเป็นหลักนะฮะ ปีจรฉลูนะฮะยังไม่หมดนะฮะยังไม่ปีนะส่งเสริมนะการเงินแต่เสียเรื่องสุขภาพนะฮะต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะนะไตนะฮะปีขานมานะจะดีกว่าปีนี้นะฮะลัคนาจรก็ตกห้าพูดวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องการงานนะฮะต้องไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมนะฮะแต่ปีฉลูจวนจะหมดไปแล้วในวันที่3กุมภานี้นะฮะวันวัยจรเดินติดลบนะฮะเรื่องสุขภาพนะฮะแล้วก็แก้ด้วยการนั่งหรือนอนอิงทิศใต้ธาตุไฟนะฮะซึ่งเป็นธาตุสำคัญของดวงจะส่งเสริมให้สุขภาพแข็งแรงนะฮะเพราะ ในดวงเนี่ยมีไฟอยู่แล้วนะ2ตัวแต่ว่าเกิดในฤดูหนาวเนี่ยไฟอ่อนฮะฉะนั้นต้องนอนเอาศีรษะไปทางทิศใต้ธาตุไฟจะส่งเสริมให้สุขภาพแข็งแรงและก็หัวสมองแจ่มใสนะหรือว่าบูชาด้วยหลวงปู่ทวดธาตุไฟนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
หรือว่าตั้งพระ พิงใต้หันเหนือนะแล้วบูชาบ่อยๆนะก็จะเป็นตัวเสริมดวงครับ
อืม ค่ะอ่ะท่านที่สองนะคะท่านที่สองก็คือคุณชัยพัฒน์นะคะเกิด วันที่ 22 มิถุนายน 2512 ปีระกา เกิดเวลา 7 โมงเช้าค่ะ
ครับคุณชัยพัฒน์นี่เกิดปีระกาเดือนมะเมียนะ
ค่ะ
วันมะโรงยามก็มะโรง ดิถีเป็นธาตุดินนะเป็นดินแข็งแรงนะฮะในดวงมีดินอยู่4ตัวและมีไฟ2ตัวมาก่อเกิดดินนะทำให้ดินแข็งแรงไฟมาเผาดินจนให้ดินเนี่ยแห้งนะแล้วก็แข็งแกร่งทำให้ ดินอุดตันนะฮะ ดินอุดตันเนี่ยทำให้เป็นคนเนี่ยยึดมั่นในตนเองสูงนะฮะมั่นใจในตนเองแล้วก็ไม่เกรงกลัวใคร แต่ยังดีที่ในดวงเนี่ยมีทอง2ตัวเนี่ยมาถ่ายเททองนี่เป็นตัวสติปัญญาทำให้ หัวไบรท์นะฮะ เป็นคนที่ปราดเปรื่องเรียนรู้ไวนะฮะ ก็คือปีเกิดละกานะฮะ แต่ในดวงเนี่ยขาดธาตุน้ำมาเป็นลาภนะ
อืม
ลาภผลรายได้เนี่ยไม่มีนะฉะนั้น
ค่ะ
ต้องการลาภเนี่ยนะต้องนอนอิงทิศเหนือธาตุน้ำเป็นหลักนะฮะธาตุน้ำยังเป็นธาตุคู่ครองด้วยนะฉะนั้น ไม่มีธาตุน้ำเนี่ยคือคู่ครองเนี่ยจะช้านะคู่ครองก็ หรือว่าอาจจะมีมาเข้ามาแต่ว่าเราไม่ชอบนะเราเป็นคนเลือกอะไรเลือกมากอะไรเงี้ยนะก็จะไม่ได้นะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ดวงเนี่ยส่วนมากจะมุ่งแต่งงานมุ่งงานแล้วก็มุ่งแต่เรื่องลาภผลรายได้มากนะแล้วก็
อืม
จะไม่เคย สนใจเรื่องอาจจะมีคู่ครองอะไรเงี้ยนะเป็นดวงที่มีเสน่ห์นะอาจจะมีคนมาติดพันแต่ว่า
ค่ะ
แกก็จะเลือกมากแล้วก็ อาจจะไม่ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงานนะคะ
เดี๋ยวผมขอสลับไปสายสดนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวทีมงานขอดูข้อมูลนิดนึง
ค่ะ
คุณวรางคณาครับ